โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดจังหวัดอะไรนะพ่อเนี่ย พ่อเป็นเจ้าของไร่ไร่อะไรนะชื่ออะไรนะสวนสวน
จังหวัดเลย
ปังปอน
ปังปอน
ครับสวนปังปอน
สวนปังปอนจังหวัดเลยอำเภอ
อำเภอปากชมนี่แหละ
อำเภอปากชมอันนี้ตำบลอะไรอะพ่อ
ตำบลห้วยพิชัย
ตำบลอะไรนะ
ห้วยพิชัย
ห้วยพิชัยเดี๋ยวให้น้องน้องปอนใช่ไหม น้องปอนใช่ไหมที่ที่ซื้อ
ครับ
ใช่ค่ะน้อง
ผลิตภัณฑ์มาใช้
ครับครับครับ
ปังปอน
เดี๋ยวให้น้องปอน
ปังปอน
ดูให้อ่าน้องปังปอนให้น้องปังปอนดูคลิปหน่อยเพราะว่า อายุทุเรียนกี่เดือนแล้วเนี่ยพ่อ
ประมาณนี้ประมาณสี่เดือนนะครับนะ
ประมาณสี่เดือน
ครับ
แล้วนี่พ่อเอาต้นอะไรมาปลูกไว้เยอะแยะเนี่ย
ปอเทืองครับ
ปอเทืองเอามาปลูกไว้ทำไมอะพ่อปอเทืองเนี่ย
อันนี้ปลูกไว้ทำปุ๋ยด้วยเนี่ย
ทำปุ๋ยด้วย
แล้ว
สองคือช่วยห่ม
ช่วยหอมครับ
ห่มต้นทุเรียนด้วย ไม่ให้มันหนาว
ครับเยอะ
อันนี้ผ้าห่มผ้าห่มพ่อทำผ้าห่มไว้
<laughs> ครับครับ
แล้วก็ <laughs> อันนี้เห็นว่าใช้คิงโชบุมานานหรือยังนะพ่อประมาณ
นานแล้วครับปลูกตั้งแต่ปลูกทีแรกครับ
กี่เดือนได้แล้วพ่อ ปลูกทีแรกก็คือประมาณสี่เดือนแล้ว
ครับ ครับไอ้สองไอ้ปีกว่านะอยู่ตรงโน้นข้างบนนั่นนะ
รอ อ๋อมีต้นปีกว่าด้วย
ครับ
อ๋อแสดงว่าใช้คิงโชบุมาตั้งแต่นานแล้วสิ
ไปดูนะนะที่ว่า ครับครับ
ตั้งแต่ชุดนู้นเลยเหรอ
ครับ
โอ้ เดี๋ยว
นี่เดินขึ้นไปนี่ก็ได้นะครับ
เดินขึ้นทางนี้เอา แล้วมาดูก่อนมาปลูกทุเรียนนี่ไหนทุเรียนอ่ะ
ไปทางนี้
เอ้านู่นอยู่ในดง
นี่
ปอเทือง พ่อไม่ได้ทำทุเรียนนี่อาชีพหลักของพ่อคือนี่อ่ะ
ทำมะม่วงแล้วมันไม่สวย
มะม่วงอะไรเอ่ย มะม่วงน้ำดอกไม้
ไอ้ไอ้นี่
อะไรมะม่วงอะไรครับ โชคอนันต์
สามฤดูนะโชคอนันต์
สามฤดูเออ
เนี่ยเนี่ยปลูกได้แค่สี่ห้าเดือนนี้เนี่ยสี่เดือน
นี่ห้าเดือนเหรอ พ่อมาพูดแบบนี้ห้าเดือนเดี๋ยวเขาก็ด่าผมอีกว่าไอ้ขี้โม้เอ้ยทุเรียนอะไรห้าเดือนสูงเป็นเมตรสูง
อะไร เนี่ย
ท่วมหัวไปแล้ว นี่นะปลูกแบบอันนี้คือแสดงว่าน้องเนี่ย น้องปอนน้องปังปอนเนี่ยดูคลิปตลอดเลยยกโคกขึ้นมาสูงปล่อยรากปล่อยรากอากาศ
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็ห่มดิน ไว้แล้วก็ ยอดก็เดินดีมาก
เอา ผมผมเอารองพื้นนี่นะ
คือพ่อใช้คิงโชบุรองพื้นด้วย พ่อไม่กลัวมันตายเหรอ
แล้ว แล้วเอาไอ้
ยักษ์เขียวไตโคเดอร์มา
ไทโดรามาครับผสมปุ๋ย
อ๋อตามสูตรเป๊ะเลย
ใส่ครับ
พ่อดูคลิปผมหรือน้องเขาดูคลิปเนี่ยใครดูเอ่ย
น้องน้อง
เหรอ
เดี๋ยวโทรหาเขาก่อน
ผมนี่แหละดูอ่ะ
อ๋อพ่อดูด้วยอ๋อเป็น
ใส่แว่นตาอย่างนี้แหละเนี่ย
ใส่แว่นตา
แต่กระดิ่งกระดังนะ
เดี๋ยวไปดู อ๋อกดกระดิ่งกระดังด้วย เดี๋ยวไปดูหลายๆต้นหน่อย
ไปดูโน่นโน่นโน่น
แล้ว ไปดูต้นใหญ่ใช่ไหมพ่อ
ไอ้ต้นปีกว่า
อ๋อ
อันนี้
พ่อแล้วนั่นอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันแหละนะ
พ่อปลูกพันธุ์อะไรโดยส่วนใหญ่หมอน
ทอง
โอ้โหอะไรเนี่ย
เนี่ยห้าสิบต้นเนี่ย
เหรอ
นี่นะห้าสิบต้นเนี่ย
โอ้โหนี่เป็นแนวคิดนะเอาไปใช้กันนะนี่อยู่ไร่น้องปังปอนนะครับสวนน้องปังปอนเนี่ย
ลูก ลูกชายส่งมาส่งไปรษณีย์มาด้วยเนี่ย
ลูกชายส่งมา นี่มาจากไปรษณีย์นะ
ครับ
แล้วก็พ่อก็ยังไม่ตัดเถาวัลย์ออกเดี๋ยวช่วยตัดเถาวัลย์ให้ก่อน พ่อดูคลิปแล้วก็ทำตามคลิปผมทุกอย่างเลยว่างั้นเถอะ
ครับครับ
ดูคลิปผมมานานยังตัวดำๆเนี่ย
นานแล้ว
สวยสวยมากดูนานแล้วเป็นปีแล้วนะ
เดี๋ยวพี่วิดีโอ
แล้วเอาเอาผมเอาโรยโรยด้วยเนี่ย
สวัสดีครับเออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่วิดีโอคอลไปเดี๋ยวดูดูอาจารย์
เอา
ไดโคเดอร์มา
อธิบาย
เอาไตรโคเดอร์มาโรยด้วย
ครับ
แล้วก็สร้างความชื้นห่มชื้นผมบอกให้เลยนะปากชมเนี่ยดินดีมากรู้สึกขับรถเข้ามารู้สึกโอ้โห ว้าวเลยสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไก่หันกล้องไปหาอาจารย์ให้
ไหนอ๋อสวัสดีครับผม
นี่แหละ
นี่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 เจ้าของสวน
ครับ
นี่นี่คนนี้สวัสดีครับผมนี่เจ้าของสวน มาดูทุเรียนให้แล้วนะสวยมาก เก่งมากพ่อเก่งมากเราก็เก่งมากนี่บอกว่าสี่เดือนห้าเดือนทำไมต้นสูงจัง
เนี่ยวันนี้
อ่ะเดี๋ยวพ่อพาไปดูตรงนู้นอีกเดี๋ยวจะไปดู
แม่เนี่ยปลูกได้ปีกว่าเนี่ยมันติดหนาวเนี่ย
ใช้คิงโชบุตั้งแต่ปลูกมาเลย
มันติดหนาวแล้วมันเป็นอย่างนี้นะอาจารย์
อืม
มันเป็นยังไงนะ
อ๋อผสมไตรโคเดอร์มารองพื้นโอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเอาห้าสิบพัด
ตัวนี้อย่างนี้
ทุเรียนออนไลน์ <laughs> เยี่ยมมากเลยพ่อเก่งมากๆเราปลูก
ปลูกทุเรียนออนไลน์
ไม่รู้จะพูดต่อยังไงอ่ะเข้ามาเห็นหนึ่งรู้สึกว่าดินดีมาก
เนี่ย ถุงปุ๋ยอ่ะ
อ๋อ พ่อยังแข็งแรงอยู่เลย
เนี่ยปลูกได้ปีกว่า
นี่อะไรพ่อทำไมมันเลื้อยอย่างเงี้ย นี่พ่อปลูกอะไร
ทำยังไง
อุ้ยพริกอะไรเนี่ย
เก็บเอาพริกไปกินด้วยนะ
นี่พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงทำไมลูกมันกลมขนาดนี้จะเป็นสตรอเบอรี่อยู่แล้ว นี่ต้นกระเทยน้องปอนต้นกระเทย สวยมากนะครับสูงมากอันนี้อายุเท่าไหร่พ่ออ้าวพ่อหาย
ปีปีกว่าแล้ว
ปีปีกว่า
ปลูกเดือนสิงหา
โอ้โห ปลูกเดือนสิงหา
พี่กะเหรี่ยงพี่เป็นอะไรเนี่ย
ปีสี่เดือนเนี่ยเนี่ยน้องปอนบอกว่าปีสี่เดือน
นี่แหละ
นี่ปีสี่เดือนนะ ถือว่าโอเคแล้วครับยอดดีนะ ยอดอวบอันนี้ก็คือใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยใช่ไหม
แนะนำ
โหใบดี
ยาง ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยนะ
ใบดีมากใบดีมากยอดนี่ต้นนี้เป็นต้นกระเทยเนาะก็จะโตสูงเร็วหน่อย
ยังไม่ยังไม่ได้ใช้อยู่
เยี่ยมมากเลย
โน่นโน่นโน่นที่ใช้มา
อืม
ข้างใน เยอะแยะ
พ่อเก่งอ่ะ ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูในเรื่องของตัว หนาวที่จะเข้ามาแต่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูหลายๆต้นก่อนเพราะเพิ่งเดินมาถึงสักครู่นี้เองแต่ดินดีนะ โดยรวมดินจะได้เปรียบ
ก็โตหน่อย
นะครับดินมีเป็นพื้นลูกรังเม็ดหินอยู่
มันเลอร์เลย
โอ้โอเค พ่อห่มไว้อย่างสวยแล้วอยู่ในอะไรนะเขาเรียกปอเทือง
โอเค
โอ้ยดูพริกดิ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย พ่อคิดเองนะพ่อไม่ธรรมดานะรู้ไหมเนี่ย
โอ้ยดูพริกดิ
อืม
พริกแบบ
เก็บเลย
เยี่ยมมากต้นโดยรวมดีมากเดี๋ยว
เก็บเลยนะ
ไม่ไปถ่ายที่ไหน
เดี๋ยวจะ แก้หนาวเดี๋ยวเขาเรียกไม่ใช่แก้หนาวนะพ่อนะจะช่วยป้องกันเรื่องของหนาวหน่อย
ถ่ายที่มันอยู่ในปอเทือง
ครับครับ
นะครับป้องกันของหนาวหน่อย
โอเคเดี๋ยว
ปีปีแรก
กับด้าน
เดี๋ยวพี่กลับด้านนู้นให้ฝั่งอาจารย์
ยังไม่รู้นะ
ครับ
แป๊บนึงนะ
ไม่ให้หญ้ารก ข้างล่าง
อ๋อพ่อตัดหญ้าตลอด
ครับ แล้วมันแห้งทีเนี้ย
ช็อกตายไปบ้าง อืม
แดดมันร้อนน่ะ
แดดมันร้อนนะ แต่โดยรวมโอเคแล้วครับพ่อเนี่ยไม้มาปักไว้
ครับ
กันนกพ่อเก่งมากอ่ะ
ครับ
แล้วนี่ก็เป็นแนวคิดพ่อเลย
ครับครับ
ปอเทือง เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้อีกนิดนึง ปีนี้เนาะ
ครับ
โหดินได้เปรียบมากนะครับแล้วก็พ่อปลูกปอเทืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการดึงไนโตรเจน
ครับ
เรื่องของการเพิ่มจุลินทรีย์เรื่องของกลุ่มไรโซเบียมเอยอะไรเอย
แล้วเป็นปุ๋ยด้วย
พ่อบอกว่าพ่อใส่ปุ๋ยด้วย
แล้วเป็นปุ๋ยด้วยนะ
เป็นปุ๋ยด้วย ใช่ครับ ไม่ธรรมดา และได้กิ่งกระเทยมันหลายต้นด้วยนะพ่อนี่ปีสี่เดือน
ครับครับเหมือนเหมือนกันหมดนะ
เหมือนกันหมด เป็นแนวคิดดีๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ
อันนั้นก้านยาวนั่นน่ะต้นนั้นน่ะ
โอ้ก้านยาวแล้วดูใบดำขับเลยโหโคนใหญ่แล้วนี่
ครับ
โอ้โคนดีมาก รากสิการ
เดี๋ยวจะพาไปดูนั่นน่ะอาจารย์
ไปดูอะไร
ต้นนั้นน่ะ มันแตก
มันแตก
ครับ
ไปดูพ่อไปดู
ครับ
แตกคือต้นมันแตก
ต้นมันแตก ไม่ได้ดูนะมัน
เดี๋ยวดูกันแตกเพราะอะไร
หญ้ามัน หญ้ามันรกรก
แล้วดูดินที่นี่ดินที่นี่เป็นเนื้อหินนะครับ
แล้วเราโคดาม่าใส่แล้วนะ
ดินเป็นเนื้อหินดินดีมากเลยปังปอน
ดินดีมากดินก็ได้เปรียบแล้ว
เนี่ยปลูก
นี่หญ้าอะไรหญ้าตักเหลืองปะ
ปลูกที่ตายแล้วนะ
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์ เนี่ย ผมเอาโคดาม่าใส่
อืม
อ๋อต้นมันแตกครับมันเข้าแล้วก็นี่เอา
เมื่อวานนี้นะ ครับ ครับ
นี่อะไร
ขูดไหมนะครับ
ครับแล้วก็อันนี้พ่อไม่ได้ขูดเลยใช่ไหม
ไม่
ทาเลย
ครับ
แห้งหมดแล้วนี่ แห้งหมดแล้ว ไม่ตายแล้วนี่พ่อ
ไม่ตายแล้วแหละ
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วหายแล้ว
เดี๋ยวมันฟื้นแล้วนะ
ต้องต้องมันตัดเถาวัลย์หน่อยนะ
ผม ครับ
เพราะเถาวัลย์มันจะขึ้นไปรัดยอด ฟื้นแล้วฟื้นแล้วหายแล้ว เกิดจากความชื้นและมีเชื้อราไม่ดีอยู่ในต้นในดินนะครับในดินแต่นี่แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแต่ตัวคิงโชบุพ่อ เอาใส่ติดโคนไว้เลยนะ
ครับครับ
ใส่กองไว้ตรงนี้เลย
ครับ ครับ
ใส่กองไว้ตรงนี้เลย อืม ไม่รู้จะดูอะไรอ่ะก็มีแต่สวยทั้งนั้นน่ะ น้องปอน จะให้ดูอะไรอ่ะหายแล้วต้นป่วยก็หาย
ต้นป่วยก็หายแล้ว ไม่รู้จะดูอะไร มีแต่ต้นสวย
โอเคนะเป็นแนวคิดที่น่ารักมากแล้วก็พ่อเก่งมากกับการที่ คือจริงๆถ้าปลูกถ้าก่อนหน้านี้นะผมเจอก่อนหน้านี้สักหน่อยหนึ่งผมจะ ไม่ให้ปลูกปอเทืองผมจะให้ปลูกถั่วเขียว ในการห่มดินเพราะถั่วเขียวมันจะแน่นกว่าในการห่มดินหนาวหน้าพ่อ
ครับ ผมผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
หนาวหน้าเอาถั่วเขียวนะ
เราทำปุ๋ยด้วย
อ่าเราจะได้ปุ๋ยไปด้วยใช่ใช่แล้วก็จะใช้ถั่วเขียวมันจะมันจะใกล้ชิดดินมากกว่า
ครับ
ใช่ไหมครับ
ต้นนี้มันยอดมันมันขาดเนี่ย ถ้าอย่างนั้นมันสูงแล้วเนี่ย
โอ้ก็ดูพอยอดขาดต้นใหญ่เลย
มันสร้างใหม่ ครับมันสร้างใหม่
เนี่ยดูดิโชคดีจังเลยยอดหักเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ยอดหัก
ครับ
พอยอดหักเสร็จขึ้นมาเรียบร้อย
หักนั่นแหละ
แล้วเนี่ยพอยอดหักจังหวะยอดหักคือโคนใหญ่เลยต้นใหญ่เลย นะครับแล้วก็นี่พ่อเดี๋ยวพอร้อนนี้ตัดกิ่งได้แล้วนะ
ครับ
กิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับ
ให้ลูกชายมาแต่งเอา
อ่าเดี๋ยวให้ลูกมาแต่งเงาให้น้องปอมาแต่งเงา ปุ๋ยก็ใส่ไว้ที่โคนติดโคนได้เลยเนาะ
ครับ
โอเค เยี่ยมมากเลยอ่ะพ่อ ดูโอเคนะครับ ถือว่าเป็นไอเดียดีๆที่ปากชมจังหวัดเลย
แล้วลูกชายบอกว่าอยากปลูกต้นคู่
อยากปลูกต้นคู่ โอ้
มันไม่มีทุน
โหแค่นี้ก็ดูแลไม่ไหวแล้ว เยอะแล้ว ไม่ต้องต้นคู่แล้ว ดูสิ อืม
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ